สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มานอนที่สวนนะครับ นอนที่สวนเฝ้าวัวนะครับ ก็มี โซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง หน้าสวนก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ40 วัตต์นะครับ ข้างบนใช้โซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็น60 วัตต์นะครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้ติดมาน่าจะเข้าปีที่4แล้วครับ ก็ทนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เอาปีนสูงนะครับ วันนี้มานอนเฝ้าวัวครับ วัวใกล้คลอด ก็เลยย้ายโซลาร์เซลล์ที่ หลังสวนนะครับ มาติด เอาไว้ให้แม่ น้อยนะครับ แม่สาวนะครับ ผสมชาโลเล่นะครับ เป็นท้องสาวนะครับก็เลยเป็นห่วงวัวครับ กลัวนางจะ ปวดท้องนะครับกลางค่ำกลางคืน อันนี้ขาวน้อยนะครับเล่ครับ ก็นอนใกล้ๆนะครับ แม่นี้ครับ นม เริ่มตึงนะครับแล้วเมื่อเช้าก็มีเมือกนะครับ ออกเป็นวันแรกนะครับก็ ปกติก็เคยเลี้ยงแต่วัว บ้านๆนะครับก็ปล่อยให้คลอดเอง ชุดนี้ผสมเทียมทั้งหมดครับพี่น้อง ก็เลยเป็นห่วงนิดนึงนะครับ อยากมานอนเฝ้านะครับอยากมาดูนะครับแล้วก็ถ่ายบรรยากาศ นอนป่านะครับ ยามกลางคืนนะครับ ป่าอีสานใต้นะครับป่าไผ่ นะครับ ทุกวันก็มีโซลาร์เซลล์นะครับสะดวกสบายนะครับ ก็พอได้มีแสงสว่างครับพี่น้อง แต่ก็นอนป่าเหมือนเดิมนะครับนอนคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ กับบรรดา บอดี้การ์ดนะครับ หมานะครับ8ตัวนะครับ กับวัวนะครับอีกฝูงหนึ่ง แล้วก็มีห่านนะครับมี ไก่นะครับพี่น้อง กับสวนทุเรียน ก็ พอได้ดูเล่นครับ บวกกับ เรามี สวนที่ทำงานไว้มากพอสมควรนะครับ พี่น้องครับ ก็เมื่อก่อนก็เคยมีนะครับ คนที่เขาเข้ามาลักขโมยปลานะครับ แต่ตอนหลังก็มีหมามีวัวเยอะนะครับ บวกกับผมเข้ามานอนประจำนะครับ แล้วก็มีปืนนะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็เป็นอาวุธที่เราใช้ป้องกันตัวนะครับ นะครับ ห่านผมร้องดังนะครับ พี่น้องครับ ทักทายยามค่ำคืนครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ 3 นาทีนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามให้นะครับ ลูกชาวนานะครับ บ้านๆ อีสานสุรินทร์นะครับ ท่านใดคิดถึงบ้านนะครับ หรืออยากจะมีโอกาส ก็มาพูดคุยทักทายนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นคอกหมูนะครับ พี่น้อง คอกหมูก็มีโซลาร์เซลล์นะครับ อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็ดับนะครับ ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ นะ ก็ทักทายพี่น้องไว้เท่านี้นะครับ วันหน้าคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ